พระอภัยมณีและศรีสุวรรณเป็นโอรสของท้าวสุทัศน์กับพระนางปทุมเกสร กษัตริย์ผู้ครองเมืองรัตนา เจ้าชาย
น้องพี่ พี่ได้ยินว่าที่โรงเรียนนี้มีอาจารย์ผู้วาดรูปมนต์ขลังหลายท่าน เราจะเลือกเรียนอะไรดีล่ะ เราเดินไปเรื่อยๆก่อนเสด็จพี่ พี่จะเรียนปี่แล้วกัน ส่วนน้องจะเรียนกระบี่กระบองพระเจ้าค่ะ
ปวดฉี่อ่ะ คุณน้อยเราปวดฉี่
และเมื่อร่ำเรียนวิชาสำเร็จแล้ว ทั้งสองพระองค์ก็เดินทางกลับบ้านเมือง ณ กรุงรัตนา ท้าวสุทัศน์กับพระนางปทุมเกสรนั่งอยู่ท้องพระโรงพร้อมเหล่าอำมาตย์
ศรีสุวรรณเสด็จกลับมาแล้วพะยะค่ะ ไปไป รีบพาลูกเรามาที่นี่ เราคิดถึงลูกจะแย่แล้ว เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างลูก ไปอยู่ที่ป่ามาลูกคงลำบากแย่ ดูสิอ้วนผอมไปตั้งเยอะ แล้วพวกเจ้าไปเรียนวิชาอะไรมาบ้าง เล่าให้แม่ฟังซิ
ลูกเรียนวิชาเป่าปี่พระเจ้าค่ะ ส่วนลูกเรียนวิชากระบี่กระบองพระเจ้าค่ะ
ท้าวสุทัศน์ได้ฟังดังนั้นก็โกรธเป็นการใหญ่ และแสดงความไม่พอใจ
วิชาดนตรีกระบี่กระบอง เป็นวิชาของผู้หญิง พวกเจ้าเป็นกษัตริย์ เหตุใดจึงไม่ร่ำเรียนวิชาการรบ
ท้าวสุทัศน์โกรธมากจึงขับไล่พระโอรสทั้งสองออกจากพระนครและเสด็จกลับเข้าห้องไป
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ แล้วเราสองคนจะไปไหนกันดี ไม่ต้องกังวลหรอกน้อง หากเรายังมีบุญวาสนา อาจพบเจอคนดี และมีโอกาสกลับมายังบ้านเมืองของเราอีก
ทั้งสองพระองค์เดินทางดั้นด้นมาจนถึงริมฝั่งทะเล และได้พบกับพราหมณ์หนุ่มน้อยสามคนคือ โมรา ผู้ชำนาญในการผูกสำเภายนต์ข้ามทะเล วิเชียร ผู้สามารถยิงธนูได้คราวละ7 ดอก และสานนท์ผู้สามารถเรียกลมฝนได้ตามใจปรารถนา เมื่อพราหมณ์ทั้งสามทราบปัญหาของกษัตริย์ทั้งสองแล้ว เกิดสงสัยในวิชาต่ ปี่ของพระอภัยมณีว่ามีคุณค่าอย่างไร พระอภัยมณีจึงเป่าปี่ให้ฟัง พราหมณ์ทั้งสามรวมทั้งศรีสุวรรณได้ฟังจึงเคลิ้มหลับไป
ผู้ชายมีแต่คนหล่อๆเห็นแล้วชอบมาก แต่เอ๊ะจะเลือกใครดี นี่ก็ขาวนั่นก็เข้ม เราก็ยังไม่มีสามีแต่เจอหมดดีนะ อ๋อ เอาคนนี้ดีกว่า เป่าปีน่ารักดี
พูดจบนางผีเสื้อสมุทรก็เป่ามนต์สะกดให้พระอภัยมณีหลับและลักพาตัวพระอภัยมณีกลับไปยังถ้ำ แล้วแปลงกายให้เป็นหญิงสาวสวย เมื่อพระอภัยมณีตื่นขึ้นเห็นสาวสวยอยู่ตรงหน้าก็ตกใจ ด้วยรู้ว่านางไม่ใช่มนุษย์ เพราะนางไม่มีแววตาเหมือนมนุษย์ทั่วไป
นี่เจ้าเป็นใครกันแน่พาเรามาที่นี่ทำไม
น้องเป็นชาวบ้านแถวนี้เจ้าค่ะ เห็นพี่เป็นลมอยู่จึงพามาที่นี่
เจ้าโกหกเรา เจ้าไม่ใช่มนุษย์ เจ้าหาได้มีแววตาเหมือนเราไม่ จะต้องการอะไรบอกเรามาซะดี
น้องรักเสด็จพี่ไหมคะ หล่อถูกใจอยากได้ อยากได้ มานะมาเป็นของน้องซะดีๆ
เจ้าเป็นยักษ์ เราเป็นมนุษย์ จะรักกันไม่ได้ดอก ปล่อยเราไปเถิด
ไม่พี่คะ กว่าน้องจะเจอผู้ชายยอมเป็นของน้องเถอะนะนะนะ
ขึ้นมาไม่เห็นพระอภัยมณีก็ออกติดตามจนพลัดหลงเข้าไปยังเมืองลมจักร นางผีเสื้อสมุทรจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าสินสมุทรมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ตาแดงเหมือนแสงอาทิตย์ มีกำลังดังช้างสาร เป็นที่รักของพระอภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทรยิ่งนัก ถึงกระนั้นพระอภัยมณีก็ไม่ละความพยายามที่จะหนีออกจากถ้ำ วันหนึ่ง สินสมุทรเปิดปากถ้ำออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก สินสมุทรวิ่งเล่นไปเรื่อยๆ ได้ พบกับคนประหลาด มีตัวเป็นคนแต่หางเป็นปลา จึงจับมาให้พ่อดู
เอ นี่ตัวอะไรแปลกแท้ๆตัวเป็นคนหางเป็นปลา หาได้เหมือนเราไม่ เราต้องจับไปให้เสด็จพ่อดูซะแล้ว
นั่นเจ้าไปไหนมาอีกแล้วสินสมุทรซนจริงๆเจ้าลูกคนนี้
เสด็จพ่อลูกออกไปข้างนอกมาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวเป็นคนหางเป็นปลา เลยจับมาให้เสด็จพ่อดูตามลูกมาพระเจ้าค่ะ
ไหนไหนตัวอะไร ที่เจ้าเอามาเขาเรียกว่าเงือกลูกเอ้ยแล้วเจ้าจับมาจากไหนล่ะ
ริมฝั่งทะเลทิศตะวันตกนู่นพระเจ้าค่ะ
ท่านอย่าทำอะไรข้าเลย ไว้ชีวิตข้าเถอะ ข้ายังมีลูกเมียที่ต้องเลี้ยงดู
เราไม่ทำอะไรเจ้าดอกอย่ากลัวไปเลยว่าแต่เจ้าพอช่วยเราได้ไหม
ช่วยอะไรเหรอท่าน ข้ายินดีทั้งนั้น
เราถูกจับมาไว้ที่นี่เราคิดถึงบ้านเมืองคิดถึงเสด็จพ่อคิดถึงเสด็จแม่และน้องชายของเราท่านช่วยพาเราออกจากที่นี่ได้ไหม
ถึงตายข้าก็ยอม ท่านมีพระคุณต่อข้ายิ่งนัก
พระอภัยมณีให้สินสมุทรไปส่งเงือกเฒ่า และคิดหาทางหลบหนีจากเกาะโดยให้เงือกช่วย แล้วออกอุบายให้นางผีเสื้อสมุทรไปที่อื่น ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรกลับจากหาอาหารและได้เข้านอนแล้วนางก็ฝัน
เสด็จพี่เพคะ น้องฝันไม่ดีเลย ฝันว่าเทวดาถือพระขรรค์มาฟันคอน้องขาดเพคะ น้องกลัวเหลือเกินเพคะ
ที่น้องฝันร้ายแรงยิ่งนักอาจถึงชีวิตของเจ้าได้
ตายแล้ว น้องจะทำเยี่ยงไรดีเพคะเสด็จพี่ น้องกลัวเหลือเกิน
ทางแก้ก็พอมีบ้างแต่พี่กลัวว่าน้องจะทำไม่ได้
น้องจะทำให้ได้อยู่กับเสด็จพี่เพคะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องไปรักษาศีลที่เขาไทรนู้นเป็นเวลา7 วันโดยไม่กินอะไรเลยแล้วทำได้หรือเปล่า
น้องจะทำตามที่เสด็จพี่บอกเพคะ น้องฝากดูแลลูกด้วย แล้วน้องจะรีบกลับมา
ไม่ต้องรีบก็ได้ใจเย็นนะน้อง
เมื่อนางผีเสื้อสมุทรออกไปแล้ว สินสมุทรจึงพาพระอภัยมณีหนีออกจากถ้ำโดยได้รับความช่วยเหลือจากเงือกสาว หม่อมฉันมาพาพระองค์หนีนางยักษ์เพคะ ตามหม่อมฉันมานะเพคะ
ขอบใจเจ้ามากนะเงือกน้อย
หามิได้เพคะ พระองค์ช่วยพ่อของหม่อมฉันไว้เป็นพระคุณอย่างยิ่งเพคะ ทั้งหมดว่ายน้ำจนจะถึงเกาะแก้วพิสดารก็เจอกับเรือของโจรสลัด
พวกเราดูนั่น ใครว่ายน้ำมา แต่งกายดูดี น่าปล้นนะ ถ้าจะรวยไม่น้อย ผู้หญิงก็สวย ข้าจะฉุดมาทำเมีย พวกเอ็งว่าอย่างไร ดีเลยลูกพี่ เฮ้ย ลูกพี่ ดูนั่นก่อน ตัวอะไรนั่นน่ะ ฤกษ์ไม่ดีแล้วข้าว่า เราเผ่นกันเถอะ
นางยักษ์ออกไล่ตามและได้ฆ่าพ่อของแม่เงือกตายทำให้เงือกน้อยเสียอกเสียใจแทบจะไม่มีแรงว่ายน้ำต่อแต่ก็อดทนจนถึงเกาะแก้วพิสดาร
น่าสงสารมันนัก รีบขึ้นมาเร็วๆเถอะ เกาะนี้นางผีเสื้อสมุทรไม่สามารถขึ้นมาได้หรอก
ขอบพระคุณท่านปลายิ่งนักที่ช่วยเหลือให้พวกเรารอดพ้นจากนางผีเสื้อสมุทรมาได้
เสด็จพี่ไหมคะจะหนีน้องมาทำไม น้องมาตามกลับแล้วกลับกับน้องเถอะไหมคะ
ยักษ์ก็อยู่ส่วนยักษ์ มันอยู่ร่วมกันไม่ได้ เจ้ากลับไปเสียเถอะ
ไอ้แก แกก็อยู่ส่วนแก มายุ่งอะไรเรื่องของชาวบ้าน แกจะตายอยู่แล้วหุบปากไว้ เสด็จพี่นะเสด็จพี่ ตอนนั้นบอกเราคนละเผ่าพันธุ์รักกันไม่ได้ แต่มาหลงนางเงือกนี่เหรอ ดีละเราจะจับมันกินซะ
ข้าเตือนแล้ว เจ้าไม่ฟัง ดีละ พระอภัยมณี เจ้าจงใช้เสียงปี่ขับไล่มันไปเถอะ
พระอภัยมณีได้เป่าปี่จนนางยักษ์ทนไม่ไหวและหนีไปโดยฝากความแค้นไว้
โอ๊ย โอ๊ยปวดหัวเหลือเกิน เสด็จพี่สงสารน้องเถอะ โอ๊ย โอ๊ย คอยดูเถอะ ข้าจะตามเสด็จพี่ และฆ่าพวกแกทุกคนให้หมด ฝากไว้ก่อนเถอะ
พวกเราเข้าไปในอาสมกันเถอะ
มาเฮ็ดหยังบ่แม่นเวลากลับไปก่อน